สวัสดีครับอุ้ย อะไรมาเนี่ย ดู stream สดรับรางวัลบีเวอร์หรืออะไรมาเนี่ยคาปิบาร่าปะเนี่ย เฮ้ย อยากได้ Smash กติกา Smash 1แผนที่ต่อรอบคืออะไรวะเราไปลองกันดีกว่านะฮะ ระหว่างรอเรามาดูกันว่ามีอะไรเข้ามาในร้านค้าบ้าง ลุงแซงซันนี่ พี่บูด็อก เอ้ยโคเต้โอ้12,000เรามีอยู่10,000เดียว ไปเลือก power ที่คุณชอบ กดค้างเพื่อยิงอาวุธระยะไกลอย่างต่อเนื่อง สัตว์ใกล้เคียงน้อยลงพลังโจมตียิ่งสูงขึ้น อ๋อ แบบเดี่ยวๆ อะไรอย่างงี้ปะเอานี่แล้วกันนะ เอานี่ก่อนละกันนะ เริ่มมาก็อยู่ที่สูงเลย สวัสดีครับ อยู่กับผมนกกระปูดอีกเช่นเคย แมตช์นี้เราอยู่กับอันนี้นะฮะไซบีเรียน มาแล้วครับไอ้ยังไงอะเอาเลยเหรอ เฮ้ย มัน3-3ปะเนี่ยทีมทำไมมัน น่าจะ3-3หรือเปล่าไปแล้วครับหนึ่งไปแล้วครับหนึ่งแล้วมันอาวุธระยะใกล้ระยะไกลยังไงวะเราสีเลยนะอ๋อเราสีแดงเฮ้ยทำเพื่อนเราอย่างนี้ได้ไงเอ้ยโอ้กูเจอแล้วมาแล้ว เอ้ยอย่ายิงดิเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวมันก็ทีมเดียวกันไม่ใช่เหรอทีมคุกู้เพื่อนร่วมทีมที่ถูกทำให้สลบจะเพิ่มพลังโจมตีของคุณชั่วคราวอ๋อ เนี่ยแล้วถ้าเราทำเพื่อนสลบได้ไหมเรา ก็ได้พลังโจมตีใช่ไหม แต่เจอโจทย์และไอ้ชัยเมื่อกี้ใช่ไหมคือโอ้โหด่านนี้ผมเคยเล่นมาก่อนแล้วคือแบบรู้สึกว่ามันโคตรยากเลยคือแบบแป๊บเดียวมันก็ตกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกันฮะรอบนี้ระวังอย่าให้ถูกคลื่นซัดออกไปแล้วมีชีวิตรอดระวังเพื่อนก่อนเลยเนี่ย เฮ้ย มีพลัง กินแล้วมีพลัง กินไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวเหลือโอเคเดี๋ยวนะ เฮ้ยหายไปไหนหมดละเอาว่าเหลือสีเขียวว่านี่ผมมีพลังครับ ไปเลยครับเราเหลือกัน2คนเพื่อนโอ้โห มันต้องต่อยกันเหรอมาต่อให้มีพลังเลย ต่อให้มีไอ้เฮ้ยเจ้าบ้าแล้วบ้าอย่าเฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ แต่ยังไงก็ได้อยู่นะคือมันต้องเหลือคนสุดท้ายแหละอันนี้อะไรเนี่ยแค้นเพิ่มพลังโจมตีเล็กน้อยทุกครั้งที่คุณถูกทำให้หมดสติปรมาจารย์อาวุธ2มือรอบเริ่มต้นด้วยการติดอาวุธ2มือเอานี้อัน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 นี้คือลงมาคือมีอาวุธเลยใช่ไหมหรือว่าจับอาวุธได้2มือ ราวทีสองโอ้โห นี่ไงเกิดมาก็มีกระทะ พาดไปก่อนเว้นระยะนิดนึง มีอาวุธตั้งแต่เริ่มมันดีอย่างนี้นี่เองนี่ไง ทำอะไรกันจ้า <laughs> อย่าเข้ามาใกล้ดิ เฮ้ยระเบิด เอ้ยเดี๋ยวถอยออกมาก่อน ถอยมาก่อนนะ เย้ไปแล้วหนึ่งเฮ้ยไปแล้วหนึ่ง นี่ไง เฮ้ย ลงไป ไม่ใช่จะเป็นอะไรอย่า โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเฮ้ยขอโทษขอโทษโอ้โห มาตายลูกง่าย เฮ้ยแต่เหมือนว่าเรายังได้คะแนนอยู่นะเราหรือเปล่าวะหรือใครวะ กระโดด2ครั้งโอ้โหกระโดดได้2ครั้งอันนี้กระโดดได้2ครั้งฮะลองใช้อันนี้บ้างนะกันกระโดดได้2ครั้ง โอ้โหดีเลยเผื่อเราโดดลงไปไม่เราจะโดดลงไปทำไมเผื่อเราโดนโยนลงไปนะ ราวฟูเอาเกิดมาก็อ๋อมันเป็น skill ติดตัวเหรอ มาแล้วมาแล้ว เพี้ยขอลองกระโดด2ครั้งหน่อยยังไงวะ เฮ้ย wall jump wall jump พลาดหน่อยมันตีไม่ได้แฮะตีข้างบนได้ไหม <laughs> ตีม้วนกลางอากาศ เออ yes sir yes sir เฮ้ย ทำไมยืนงั้นน่ะยืนให้ตีเหรอ นี่ไงยืนให้ตีก็ตี รออะไร ไปไม่ลงด้วยต่อย ไม่สู้เหรอไม่สู้ก็ไม่ต้องสู้นะไม่สู้ก็ไม่ต้องเล่นนะโยนไม่ข้ามเลย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดลงไปเองปะเนี่ยโอ้ฝั่งนู้นนัวกันอยู่ฮะเฮ้ยแต่นะเฟส2แล้วนี่หว่าเราต้องหาอะไรเกาะไม่งั้นโดนอุ้ยโซ่ฝั่งนู้นไม่มีใครเกาะเลยได้อยู่ครับ โอเค มาซัด ซัด ไม่โดนเอาชิบหายแล้วเอ้ยเก่งตอนมีเพื่อนเหรอ เอ้ยเดี๋ยว นายจะเอาหัวโขกเราไม่ได้นะเพื่อนเฮ้ยผมว่าเฟส3มันใกล้จะมาแล้ว นะโอ้ย สะดุดโซ่นี่หยิบโซ่เฮ้ยผมรอดนะผมรอดนะรอดนะ เอ้ยเอ้า ไม่ยอมเหรอไม่ยอมเหรอ ไป เรียบร้อยอ้าว ยังมีอีกตัวไป <laughs> เอาระเบิดไปกิน กินยามาเหรอ โอ้โหมันยกไม่ขึ้นวิ <laughs> ไม่ขอเอาเดียวนี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วมือ ไปเดี๋ยวหลุดได้ไงหลุดได้ไงอย่าพึ่งขออยู่ข้างบนขออยู่ข้างบน ขออยู่ข้างบน โอเค เราอยู่ข้างบนฮะเมื่อกี้มาแล้ว เอ้าเราสีแดงนี่มา อันนี้อะไรเนี่ยถ้ายืนมั่นคงโอกาสต่ำที่จะถูกผลักไปด้านหลังมันเลือกซ้ำได้ไหมโอ้ยเลือกซ้ำก็ได้เอานี้แล้วกันนะครับ โอ้โหเหมาะเลยกระดานนี้เหมาะหรือเปล่า ราวที่5เกิดมาพร้อมกับอาวุธ คู่กาย โอ้โห หลับยาวเลยทีนี้ลุกกันเฮ้ยเฮ้ยมันดึงอะไรเราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เฮ้ยเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ เฮ้ย มันดึงอะไรแล้ว เฮ้ยไอ้นี่มันเป็นอะไรวะ เราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอดึงไว้ครับดึงไม้บังลม อันนี้คือมาช่วยดึงใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามาทำโอ้รู้เจตนานะรู้เจตนา ดึงเพื่อนมาดิ ใส่มาเลยมาพังแล้วไม่มีแล้วพวกเพื่อนน่ะโซโล่เว้ยมาอยู่ไหนไอ้นั่นอยู่ไหนมันหายตัวอยู่ไม่ใช่เหรอนี่ต่อยหมดอะต่อยหมดไม่สนลูกใครต่อยสลบก็ต่อยต่อยไม่โดนก็ต่อย ต่อยไป ไม่ไปด้วยโอเค เรา <laughs> อยู่ด้วยกันเลย นี่ไงนี่ไง ไปโอ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่ามาอะไรไอ้โอ้โห เอ๊ะถ้าเราเอาอันนี้เพิ่มมันจะได้2อันปะหรือว่ามันซ้ำอันเดิมลองดูฮะด่านนี้เลื่อนอะไรล่ะลื่นหัวเตกไปครับราวที่6น่าจะเป็นราวสุดท้ายนะฟาดเรามีอันใหญ่เราต้องฟาด ฟาดเฮ้ยแต่ว่า โอ้ เฮ้ยยังได้เดี๋ยวขอบูทลีหน่อยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหอันนี้มันจ้อง โอ้ ขอตามคำซัดกู แม่งเอ้ยจะเอาบูทลีจะเอาบูทลีจะเอาบูทลี โอเค บักไหน บักไหนใส่เบิดนามูมือ มาขอใหม่ ฟาดอะไร ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นมา ฟาดฟาดฟาด ฟาด โอ้ ขอโทษโอ้โหซ้ำด้วยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอ้ยเดี๋ยวมันอย่ามาอะไรอย่า ไม่มีทางดอกจะมาอุ้มสันน่ะเอ้ยโดนอะไรเนี่ย โดนอีกแล้ว คือเอ้ยจะมาด่าเดี๋ยวอย่า เอาบุหรี่มาโอเค ให้ของดี โอ้ โจ้จ้าจ้าเมื่อกี้ฟาดใครปะไม่รู้เราฟาดโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนะอะไร เฮ้ยอย่าพึ่งเยอะเลยอะไรเดี๋ยวมาได้เอาโอ้เอาต่อบุหรี่เอา เฮ้ยบุหรี่จมน้ำแข็งบุหรี่บัก โอเคได้ละ เอาเลยเพื่อน นี่ไงโขกหัวโขกไม่โดน นี่ฟาดเพื่อนยกไป ฮะขึ้นมาจับเลยเฮ้ยขอโทษจับมาแล้ว ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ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 เฮ้ยเราได้อยู่เราจะได้อยู่ เราจะได้อยู่ โอ้โหจบที่อันดับที่2ฮะห่างจากอันดับที่1 50แต้ม เสียดาย แต่ไม่เป็นไรฮะถึงแม้เราจะแพ้แต่ว่า ไอ้ใส่บิเลียดเลยกับเพื่อนปะเนี่ย ขอขึ้นก่อนเลยตื่น อุ้ยได้อะไรเนี่ยได้รับคูปอง